สวัสดีครับมื้อนี้เช้านี้บ่าวจ่อยพาพี่พาน้อง มาหักสับปะรดนะครับหักบักนัดนั่นล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังหักกันเนาะครับเนาะพี่น้อง ใส่เป้ครับ ใส่เป้ตะพายเอาเนาะครับเนาะพี่น้อง คุณละครับรถจอดอยู่ตรงบนละครับรถใส่รถ10 ล้อนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ10 ล้อเที่ยวนึงครับพี่น้อง นี่แหละครับบักนั่นเฮา เพิ่งจะได้ประมาณจัก คนละ เปสองเปเนาะครับเนาะพี่น้อง ตอนนี้พักเมียกันเนาะครับเนาะพี่น้องพัก เศร้าเมีย คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะครับเนาะพี่น้องในบางนั้นเฮาก็ได้มา เครื่องรถแล้วครับตอนนี้ บ่ได้ถ่าย ยาวปานใดเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ ใช้แบบนี้นะครับใส่ตะไคร่ขึ้นมาแล้วก็ เอาขึ้นมาเทนะครับเนาะขึ้นมาเทใส่รถเนาะครับเนาะพี่น้อง นั่งพักเที่ยงกันครับ พักเที่ยงกินข้าวแล้วก็จะไปต่อนะครับนี่บางนั้นเอาได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องตอนนี้ยังบ่ทันได้เต็มรถเนาะครับเนาะ ก็วันนี้เอารถใช้รถวิอัพมาถ้อยนะครับเนาะพี่น้องมาถ้อยใส่ท้ายให้มันเต็มนะครับเนาะพี่น้อง ใกล้สิเต็มแล้วครับ นี่นะครับเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็ ใส่ตะกร้า ส่ง ขึ้นเทใส่ ข้างบนนะครับเนาะพี่น้อง นี่ก็เต็มพอดีแล้วเนาะครับพี่น้อง เต็มรถเรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านรถนี่ก็สิได้อยู่ประมาณจัก10กว่าตันนี่แหละครับ ก็บ่ได้หลายนะครับอยู่กับน้ำหนักของรถแต่ละคันมันกว้างกับบักนัดนำแหละครับ อยู่กับบักนัดนำเนาะ ตอนนี้เก็บข้าวเก็บของย่างไปหารถ สิกลับบ้านกันแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พอได้อยู่ครับ ปิดท้ายแล้วครับบัดนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ